มา Update ผลของสูตรฟื้นคืนชีพผมหน่อยนะครับ มาดูต้นกระท่อมก่อนนะครับ จะสังเกตสัญญาณชีพนะครับ ขึ้นเต็มเลยข้างๆนะครับ ขึ้นเต็มเลย ออกใบอ่อนเพียบเลย โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอดเลยครับ มาดูครับ นะครับ ต้นโพเจ็ดสีนะครับ หลังจากได้เข้าไปแล้ว สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ มันใช้ได้ผลจริงๆครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็มาขอ Update นะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ฟื้นคืนชีพนะสูตรฟื้นคืนชีพเข้าไปนะครับ วันนี้ก็จะมาขอ Update นะครับ ว่าไอ้พวกที่เราใส่ปุ๋ยไว้เนี่ยมันโอเคไหม นะครับ ก็ จะได้ พิสูจน์ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้เจ้าปุ๋ยสูตรฟื้นคืนชีพที่ผมเคยนำเสนอไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ มา Update ผลของสูตรฟื้นคืนชีพผมหน่อยนะครับ มาดูต้นกระท่อมก่อนนะครับ จะสังเกตสัญญาณชีพนะครับ ขึ้นเต็มเลยข้างๆนะครับ ขึ้นเต็มเลย ออกใบอ่อนเพียบเลย โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอดเลยครับ มาดูครับ นะครับ ต้นโพเจ็ดสีนะครับ หลังจากได้เข้าไปแล้ว สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ มันใช้ได้ผลจริงๆครับ อันนี้มาดูต้นกวักนะครับ ต้นนางกวักนะครับ หลอดใหม่มาเลยนะครับ หลอดใหม่มาเลยนะครับ 2 วันนะครับ หลังที่ใส่ นะครับสูตรฟื้นคืนชีพผมเข้าไป มา Update ใหม่ จะสังเกตว่าทุกต้นนะครับ จะเริ่มมีหลอด ออกมาเลยนะครับ มาดูบอนสีกันบ้างครับนะครับ หลอดมาเลย หลอดออกมาเหมือนกันนะครับบอนสี นะครับ หลังจากที่โดนลมหนาวมานะครับ โดนลมหนาวมาเกือบทิ้งใบเลย นะครับ เกือบจะทิ้งใบเลยนะครับสัญญาณดีมาแล้วครับ ออกหลอดใหม่ หลังจากได้สูตรฟื้นคืนชีพไปได้หลอดใหม่ออกมาแล้ว ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทุกต้นของบอนสีจะออกหลอดใหม่หมดเลยนะครับ เราอยากได้ปุ๋ยสูตรที่ผมใส่เข้าไปเมื่อ2วันก่อนนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เป็นที่น่าพอใจกับอากาศหนาวๆนะครับ ปกติผมไม่ได้เลี้ยงบอนในตู้นะครับ เลี้ยงธรรมชาติเจออากาศหนาวเนี่ยบอนก็จะทิ้งใบเลย นะฮะรอบนี้เห็นหลอดใหม่ออกมาก็ สดชื่นหน่อย อันนี้เป็นบอนไซมะขามผมนะครับ ว่าจะทำ รากเกาะหินนะครับ ย้ายมา สภาพเกือบจะไม่รอดแล้วฮะ มาได้ปุ๋ยฟื้นคืนชีพไปใบอ่อนเริ่มแตกแล้วนะครับ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็น่าจะรอดแล้วครับ ก็มีความหวังนะครับสำหรับการทำบอนไซเกาะหิน ก็ถือว่าใช้ได้ครับปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ช่วยฟื้นคืนชีพ นะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP2 นะครับมา Update ให้ดู ก็ถือว่าโอเคครับ สัญญาณชีพมาแล้ว นะมีใบอ่อน เกิดมาแล้ว น่าจะรอด โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามชมทุกท่าน